คลิปนี้จะบอกวิธีเปลี่ยนชิวหน้าหรือว่ากระจกหน้าของหมวกกันน็อคตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Real นะครับ รุ่น Hurricane แล้วก็ลาย Sakura นะครับ ตัวนี้คือเป็นปลาคาร์ฟ วิธีเราจะเปลี่ยนก็ยก นี้ขึ้นให้สุดนะครับ แล้วก็กดตัวนี้มาด้านหลัง เนี่ยแล้วมันก็จะหลุดออกนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน เวลาเราจะเปลี่ยนชิวใหม่เข้าไปนะครับ เราสไลด์กดตัวนี้ไปด้านหลัง แล้วมันจะล็อกค้างอยู่แบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน พอเรากดสไลด์มาแบบนี้นะครับ มันจะล็อกนะครับ เนี่ย เวลาเราจะใส่ชิวมันก็จะใส่ง่ายด้วยนะครับ แค่เรา วางตัวนี้อยู่ใน ตำแหน่งนะครับ แง่งนี้นะครับ จะอยู่ตำแหน่งตรงกับ ร่องของมันนะครับ ตัวแง่งเล็กก็จะอยู่ ประมาณ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว พอเรามาประกบเข้านี้แล้วก็กด เอานิ้วกดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ จะเด้งกลับเข้ามาล็อกนะครับ เนี่ย ตัวนี้กลไกตัวที่เรากดนะครับ มันเด้งกลับมาล็อกแล้วนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน กดเข้าไปตรงๆนะครับ เนี่ย ตัวนี้มันก็จะเด้งกลับเข้ามาล็อกนะครับ แล้วก็สังเกตดูดีๆว่า มันกลับมาดีหรือยังนะครับ นี่ก็เสร็จนะครับ และถ้าใครอยากจะถอดแว่นตา ตัวนี้มีแว่นตาด้านในนะครับ เนี่ย แว่นตาตัวนี้นะครับ เวลาเราจะถอดคือเราจะดึงออกมาตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวแว่นตาเนี่ยมันจะเป็นแง่งล็อกนะครับ แง่งสองแง่ง ตัวนี้เราสามารถดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องใช้แรงหน่อย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ดึงออกมาตรงๆนะครับ มันก็จะหลุดออกมาเลย และวิธีถอดนวมนะครับ อ่ะ หมวกกันน็อคตัวนี้เราสามารถเวลา เราสามารถดึงตัวนี้ออกได้นะครับ เหมือน รถเกิดอุบัติเหตุนะครับ คือ เขาอาจจะแบบป้องกันคออะไรไม่ให้ขยับมากนะครับ เราสามารถสอดนิ้วตรงนี้แล้วก็ดึงออกได้นะครับ แต่ถ้าเราจะถอดซัก ตัวนี้ ผมจะสไลด์ตัวนี้ออกมานะครับ เนี่ย มันจะ ตัวนี้มันจะเข้าไปในร่องของด้านข้างของหมวกนะครับ พอเรา เอาตัวนี้ออกมา ด้านในเราจะเห็นเป็น เดือยล็อกนะครับ ถ้าเรามองเองเราอาจจะเห็นนะครับในกล้องมันอาจไม่เห็น ตัวนี้มันจะเป็นเดือยล็อกอยู่สองตัว แล้วมันจะเป็น รูเล็กรูใหญ่นะครับ คือด้านล่างจะเป็นรูเล็กก็ไม่ให้เราขยับนวมนี้ออกได้นะครับ ส่วนรูใหญ่ก็จะเป็นด้านบนเพื่อให้เรา ดึงตัวนวมตัวนี้ออกมาได้ก็คือเรา สไลด์นะครับเดือยด้านล่างตัวนี้นะครับขึ้นมาสไลด์ขึ้นมาด้านบนนะครับ ให้มันมาตรงกับรูใหญ่ นะนี่มันก็จะหลุดออกแบบนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนกัน สไลด์ออกมา แล้วก็มีเดือยล็อกด้านล่างอีกตัวหนึ่งนะครับก็สไลด์ออกมาเหมือนกัน เนี่ย มันจะเป็นเดือยล็อกสามตัวนะครับแบบนี้ ตรงที่มันอยู่ก็จะเป็นรูแบบนี้นะครับเนี่ย รูเล็กรูใหญ่ ที่จะล็อกมันไว้นะครับ เราก็ทำเหมือนกันสองฝั่ง เอาตัวนี้ออกมาก่อน ส่วนนวมด้านหลังนะครับตัวนี้มันจะเป็น เหมือนกระดุมล็อกนะครับเนี่ย ก็ดึงออกมาตรงๆสอง ส่วนตัวด้านหน้ามันก็จะเป็น แง่งล็อกนะครับเราสามารถ ดึงออกมาได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวมันหักนะครับ ส่วนตรงคางด้านหน้าแบบนี้ก็ สามารถ เนี่ยออกมาแบบง่ายๆแบบนี้ได้เลยครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรล็อกนะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถซักนวมได้แล้วนะครับ